ผมลูกพระราช เป็นผู้นำบุญและนักเรียนโรงเรียนฝันในฝันวิทยา อยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เข้าวัดครั้งแรกปีสองห้าสองแปด จากการชักชวนของอาจารย์ทองเย็นวิทยาพันธ์ โยมแม่ของหลวงพี่ธานิน แต่ผมได้เคยบวชเป็นสมณเณรและธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งผมมีพี่สาวคนโต ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว พี่สาวผมเป็นคนขยันร่าเริงชอบช่วยเหลือเพื่อนหมู่คณะ และก็เป็นที่รักของทุกคนที่ใกล้ชิด เข้าวัดปีสองห้าสองแปด
ครับ
ทุกครั้งที่วัดมีบุญอะไรพี่สาวก็จะเป็นต้นบุญ ในการเชิญชวนคุณแม่และน้องๆก่อนเสมอเช่นหล่อหลวงพ่อวัดปากน้ำทองคำซื้อที่ดินเลี้ยงพระแสนรูป สร้างพระประจำตัวสร้างองค์พระบูชาครูร่วมบุญเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์สภาธรรมกายสากลแล้วก็ช่วยปิดยอดกองกฐินวิหารหลวงพ่อวัดปากน้ำ แล้วก็ช่วงหลังก็ได้ทำบุญวิหารคุณยายกฐินสี่กอง บุญสร้างพระถวายพระสังฆาธิการสององค์ แล้วก็ทำเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เมื่อครั้งพี่สามีชีวิตอยู่ก็ทำหน้าที่เชิญชวนสาธุชนมาร่วมงานบุญใหญ่และทำหน้าที่เป็นผู้นำรถ
ครับ
แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าสี่ห้า ก่อนโรงเรียนเปิด
ครับ
อายุขณะนั้น สามสิบเอ็ด ปี หมู่คณะได้เชิญชวนมาทำความสะอาดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมผาสุกวานิช เพื่อรองรับเยาวชนที่จะมาใช้ในการอบรมหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วก็จะเดินเดินกากลับ
ครับ
ปรากฏว่าพี่สาวหายไป
อ๋อ
และทราบอีกครั้งหนึ่งไม่ได้พบศพที่ท่าน้ำหน้าวัดแห่งหนึ่ง
โอ้
ห่างจากศูนย์ปฏิบัติธรรมไปหลายกิโลเมตร อยากขอความเมตตา ทราบว่าพี่สาวทำบุพกรรมอะไรจึงต้องจมน้ำตายครับและจะยังต้องรับผลกรรมอีกหรือเปล่าครับ บุญอะไรที่ช่วยพี่สาวได้รับผลบุญนั้น
ครับ
ขณะนี้ไม่ทราบพี่สาวอยู่ในภพภูมิไหน และก็มีเพิ่มเติมว่า ศูนย์ผาสุกวนิชเริ่มต้นในปี สองห้าสี่สาม เมื่อหลวงพ่อกิติวุฒโธได้อนุญาตหมู่คณะใช้ที่ดินผืนหนึ่ง มีพื้นที่ประมาณ สี่สิบ ไร่เศษ ในการจัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เจ้าของที่ดินผืนนี้คือนางสาวนิพาผาสุกวนิช ถวายไว้ให้กับหลวงพ่อกิติวุฒโธ สภาพเดิมเป็นบ้านร้างที่ทรุดโทรมมาก หมู่คณะเห็นว่าบรรยากาศเงียบสงบดีด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดแม่น้ำแม่กลอง
ครับ
จึงได้ลงมือปรับปรุงสถานที่สร้างอาคารปฏิบัติธรรม ในช่วงที่ก่อสร้างนั้นคนงานต่างๆมักจะได้ยินเสียงคนเดินตลอดเวลา
อ๋อ
แต่ก็มองไม่เห็นว่าจะมี
ครับ
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นก็ยังไม่ค่อยจะกล้ามาต่อมาก็ทราบในภายหลังว่าคุณนิพาสมัยมีชีวิตเป็นคนรักสถานที่นี้มากและเรื่องความสะอาดของสวนผลไม้ก็ไม่มีใครสู้ได้
ครับ
จนใครๆก็ยอมรับ เมื่อเวลากลางคืนก็จะตื่นขึ้นมาคอยระมัดระวังไม่ให้ใครมาขโมยของและผลไม้
อ๋อ
ซึ่งที่บ้านตัวเองเปิดเป็นร้านค้าอยู่ริมแม่น้ำด้วย
ครับ
จนกระทั่งคืนหนึ่งคุณนิพาก็ได้ยิงขโมยคนหนึ่งเสียชีวิตบริเวณบ้านพัก
อ๋อ
ต่อมาไม่นานน้องสาวซึ่งตาบอดทั้งสองข้างก็มาเสียชีวิตตกน้ำที่ท่าน้ำหน้าบ้าน
อ๋อ
โดยในวันที่เกิดเหตุก็ไม่มีใครเห็นคือน้องสาวคุณนิพา
ครับ
เมื่อจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ไม่นานวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองห้าสี่ห้า ก็ มีผู้นำบุญคือพี่สาว ใน case study ได้เสียชีวิตด้วยการตกน้ำโดยไม่มีใครเห็นเช่นกัน ถัดมาอีกประมาณหนึ่งเดือนคือวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองห้าสี่ห้า ผู้นำบุญลูกพระราชที่หลวงพ่อเคยฝันได้ฝันว่าได้ไปอยู่ดุสิตบุรีคือป้าจุรีรัตน์ ก็มาเป็นลมที่นี่แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก ทำให้หลายคนทราบข่าวก็เกิดความกลัว ขณะนี้สถานที่นี้เปิดเป็นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกวัน โดยเฉพาะวันศุกร์จะเป็นวันรวมคนได้มา
ครับ
ซึ่งจะมีคนใหม่ๆมาเสมอและใช้เป็นที่รวมใจประชุมงานของชาวจังหวัดราชบุรีด้วย
ครับ
แทบทุกศุกร์เสาร์ที่จะเป็นใช้เป็นที่อบรมเยาวชน ซึ่งเริ่มเป็นที่รู้จักในสถาบันการศึกษาหลายแห่งแล้ว ช่วงปิดเทอมเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก็ได้มีการจัดอบรมสามเณรธรรมทายาท ขณะนี้ก็ยังมีพระเณรอยู่ประมาณหกสิบรูป
ครับ
ขอกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่อเพิ่มเติมอีกว่า มีคนกล่าวว่าสถานที่นี้เฮี้ยน
ครับ
ถึงมีคนเสียชีวิตบ่อย ความจริงนะมันเป็นอย่างไรครับ สาธุชนบางส่วนมีความเชื่อว่าคนที่จมน้ำตายจะเป็นผีพลายน้ำคอยมาดึงคนที่ตกน้ำไปตายแทนจริงหรือไม่
ครับ
เสียงเหมือนคนเดินที่ได้ยินในเวลากลางคืนเป็นเสียงอะไร
ครับ
จนปัจจุบันนี้ก็ยังพบกันหลายคนเคยได้ยินเสียงนะ
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวเคสสตี้แล้วก็มา ฟังกันเลย ผู้ตาย ก่อนตาย ก็ถือกระป๋องจะไปตักน้ำมาซักผ้าแล้วก็จะนำมาทำความสะอาดศูนย์
ครับ
บริเวณนั้นน่ะน้ำมันเชี่ยวกราก เกิดพลาดพลัดตกจากฝั่งแล้วก็จมน้ำตัวก็ว่ายน้ำไม่เป็น
ครับ โอ้
น้ำก็พลัดไปในจังหวะที่ไม่มีใครเห็น
ครับ
เลยขาดใจตาย ไม่มีผีมาดึงขา
ครับ ครับ
และบริเวณนี้ก็ไม่มีผีพรายมาคอยดึง
ครับ
ไม่มีผี และผีไม่มีอารมณ์มาดึงอย่างนี้หรอก
ครับ
แต่ด้วยจิตใจที่ดีงามและ รักบุญ บุญก็เลยส่งผล จมน้ำตายก็เหมือนหลับไป
ครับ
และตื่นมาอีกทีกลางวิมานทอง เฟสสอง เป็นเทพธิดาชั้น
ดาวดึงส์
ดาวดึงส์
สาธุ
ซึ่งหลังจากตายไปแล้วญาติก็มีความรู้สึกว่าเธอหายต่อมไปเลยเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นมาวนเวียนให้ มารู้เรื่องเลยหรือมาบอกสักหน่อยว่า ไปอยู่แถวไหน
ครับ
ยังวนเวียนเป็นผีพรายคอยดึงหรือเปล่า
ครับ
ก็เพราะว่าไปดาวดึงส์แล้ว
ครับ
หมดอารมณ์ที่จะมาแอวในเมืองมนุษย์
ครับ
เพราะในเมืองมนุษย์เนี่ยกลิ่นมนุษย์มันเหม็น
ครับ
และกำลังเพลิดเพลินชมสมบัติ อันเป็นทิพย์อยู่ในวิมานอยู่ตอนนี้
ครับ
แล้วก็มาดูบุพกรรมทำอะไรให้จมน้ำตายเนี่ย
ครับ
ทั้งๆที่ไม่มีเจตนาที่จะไป จมน้ำตายกันเลยนะ แต่ว่าอย่าลืมนี่ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝันเล่าฝันในฝัน
ก่อนนั่ง
ก่อนนั่งธรรมะ ในอดีต เป็นหญิงสาว สวย แฟนหนุ่มรูปหล่อ ไปเจอคนรักใหม่ ทำให้ตัวอกหัก เศร้าเสียใจ ทำใจไม่ได้ ก็เลยไปโดดน้ำตาย
อ้าว
ฆ่าตัวตาย หนีทุกข์ หนีเสือปะจระเข้ ทุกข์เพราะอกหัก และไปโดดน้ำตาย หลังจากไปใช้กรรมอะไรมาเยอะแยะนี่ก็คือเศษกรรมที่ จะต้องมาฆ่าตัวตายแล้วก็ต้องฆ่าตัวตายกันอีกหลายครั้งกันทีเดียวแหละ
โอ้
อย่าไปอกหักอกเดาะอะไรนะลูกนะ แล้วก็ภาษิตโบราณเนี่ยเดี๋ยวนี้เลิกใช้เถอะ
ครับ
เสียทองเท่าหัว อย่าไปเสียน้ำแพง เอามาหล่อซะ
ครับ
เอามาหล่อหลวงปู่ทั้งหมดเลย
ครับ
หักเฮิกอะไรเดาะเดอะไม่ต้องไปเดาะเดอะ
ครับ
เมื่อเขาไม่รักเรา เราก็
ไม่ละ
อ่าเราก็เฉยเฉย อย่าไปโกรธไปเกลียดเขาอย่าไปเศร้าโศกเสียใจ
ครับ
ทำร้ายตัวเองไม่จ้ามันจะเป็นวิบากกรรม เนี่ยทำไปด้วยความไม่รู้โมหะจริตเนี่ย
ครับ
ตายแล้วก็ไปอบายด้วย แล้วก็เศษกรรมก็จะต้องมาเกิดอย่างนี้นะ มันเป็นผังติดตัวเนี่ยมาแพ้เขาอะ
ครับ
ถ้าหักอกหักต้องโดดน้ำเนี่ยผังนี่มันก็ติดมาเนี่ย จะต้องโดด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 ตายโดดตายโดดตาย เกิดชาติไหนไม่ได้ทำบุญไว้แล้วไม่มีจิตใจดีงามเหมือนชาตินี้โดดตายอาตาย ไม่ได้ไปดาวดึงส์นะ
ครับ
ไปอบายเลยยุ่งยานะลูกนะ ที่คนนิยมมาตายตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่เพราะสถานที่นี้เฮี้ยน
ครับ
แล้วก็เพราะว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง
ครับ
มาถึงตรงนั้นมันก็ตาย พอดีมันมากรรมมันหมดอายุไขเข้า ตาย
ครับ
ที่มีความรู้สึกว่าใครนะมาเดินวนเวียนนั้นน่ะ ตอนที่คนงานก็มาก่อสร้างที่เดิมบ้านตรงนี้เป็นบ้านร้างนะ
ครับ
แล้วต่อมาก็ มีคนงาน คนงานก็ ต่อไฟตอนกลางคืน
ครับ
พอต่อไฟเสร็จ มันก็สว่าง
ครับ ครับ ครับสวัสดี
พอสว่างความมืดก็หายไป
ครับ
สัตว์ที่หากินกลางคืนคือแมลง
ครับ
มันจะมาจับคู่กันมันก็มาที่ไฟ
อ๋อ
สัตว์ประเภทที่กินแมลงมันก็มาเลย
ครับ
ไอ้ที่ จะมาแล้วมันรู้สึกเหมือนคนเดินมันจะต้องมาเลื้อยคลานมา
ครับ
มันเลื้อยผ่านใบไม้ ใบนั้นใบนี้ใบนู้นคนมองไม่เห็นแต่หูได้ยิน
ครับ
อ่ะใช่เลย เพราะมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องไง
ครับ
นั่นตกน้ำตาย
ครับ
อ่านั่นโดนยิงตายตรงนั้น
ครับ
ไอ้ตรงนั้นมา ลมไม่ตายแต่ไปตายที่อื่น
ครับ
หลายๆเรื่องบรรยากาศชวนให้คิดว่า
เออ
ยังอยู่แถวนี้
ครับ
และกำลังจะเดินวนเวียนแต่จริงๆแล้วคือ จิ้งจก
ครับ
อ่า สัตว์เลื้อยคลานกลางคืนมันออกมา หากิน
ครับ
เพราะตัวเล็กบางใหญ่มันก็มันมองไม่ค่อยจะเห็นนะ
ครับ
มันก็คลานมาบนใบไม้เพื่อหาอาหารจับแมลงกิน
ครับ
ก็เท่านั้นเอง
ครับ
ไม่มีวิญญาณไหนมาเดิน
ครับ
คุณนิพาที่ตายแล้วนะก็ไปตามกรรม ไม่ได้มาเฝ้าสวน ตอนนี้เธอเนี่ย ไปเกิดเป็นยักษินีในชั้นจตุมหาราชิกาแล้วเป็นยักษ์ผู้หญิง
โอ้ ครับ
นี่นะ ไม่งั้นไปอบายนั่นน่ะแต่ว่าได้ถวายที่นี้
อ๋อ
ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
ส่วนน้องสาวที่ตาบอดและตายตามนะไม่ใช่อะไรหรอก มองไม่เห็น ก็ตกน้ำตายแหละ
ครับ
มองไม่เห็นแล้วก็ไปเดินแถวแถว
ครับ
ไอ้ริมตลิ่งนะ ก็พลัดตกได้มันมองไม่เห็นตาบอดสองข้างเนี่ย
ครับ
หล่นตกไปไม่ได้มีผีพงผีพายอะไรมัน ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว
อ๋อ
เป็นกรรมเก่าของเธอน่ะ
ครับ
ในอดีตเนี่ยเธอเคยเป็น คนที่มีความรักรุนแรงไม่อนุญาตให้สามีเนี่ย ไปมี แฟนเยอะๆมีเมียน้อยเมียมาก
ครับ ครับ
แต่พอไปมีเขาก็ช้ำใจหงุดหงิดเลยจ้างวานคนเนี่ย เอายาพิษ ไปสาดใส่
โอ้
ภรรยาน้อยจนตาบอด
โอ้ โอ้
ภรรยาน้อยก็ตาบอดสมใจ
ครับ
แล้วก็วางแผนชวนมาริมน้ำผลักตกลงไปในน้ำ
อ๋อ
ตาย
อ๋อ
โดยไม่มีใครเห็นนี่ก็ ตายแล้วก็ไปอบายขึ้นมาจากอบายนี่ก็เป็นเศษกรรมแล้วนะ
ครับ
ของน้องสาวที่ตาบอด
โอ้
ที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้เนี่ยไม่มีผีสางมีแต่เทวดาเขาอนุโมทนาสาธุการ